สาม
สวัสดีครับ
เมื่อ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บเตนิวมาแล้วจ้า
ครับผมมาเจอกันได้นะครับกับ #TayNewQnA ครับ
ครับผมก็ใครอยากรู้อะไรนะครับ ถามเข้ามาเลยครับ We love you and we miss you.
See you.
Take care. My favorite one is Contact T3 now, and the newest one is Contact G2. What about you?
I like macro 135.
Surprise สูตรลดน้ำหนักนะครับก็คือ
การ fasting ครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมนะครับ
ยังไงบ้าง
ก็คือกิน 8 ชั่วโมง แล้วก็อด 16 ชั่วโมง
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องออกกำลังกายครับ ถ้าใครคิดวิธีออกกำลังกายไม่ได้ก็
มา dance กัน
มาเต้นกันนะครับใน PolcaTheJourney ครับ
แนะนำสถานที่เที่ยวปีใหม่หน่อยครับ
อือฮึเต็มหมดแล้วว่าจะไปเกาะเมืองนอกก็เต็มแล้วตอนเนี้ย
อืม มีเวลาไปเหรอ
ไม่มีอ่ะ เอ้ยอยู่บ้าน
เขาบอกแนะนำ
อ๋อแนะนำเร็วๆจะหมดเวลาแล้ว
ก็จริงๆ
เชียง
ต่างจังหวัดเชียงใหม่จริงๆ
เอ้ยเชียง เออ
ก็ดีนะเที่ยวไทยเที่ยวไทยจริงๆเที่ยวไทยภูเก็ตเชียงใหม่
เที่ยวไทยเที่ยวไทย
เขาใหญ่
หาดใหญ่ดีไหม โอเค
อ่ะเปิดเสียงด้วยนะ
ถ้าอยากได้แบบเปิดเสียงนะครับ ต้องมาดูใน PolcaTheJourney ครับผม
นี่เหรอ
Eat or exercise
มา
หนึ่งสอง
one two three Exercise.
สาม Exercise. What your BF stand for? Be fierce.
Be fierce.
โชว์ในนี้จะเป็นแนวไหนครับ
แนวทะแยงจ้ะ
ถ้าได้เล่นซีรีส์ด้วยกัน แล้วคนหนึงเป็นตำรวจ คนหนึงเป็นมาเฟีย ใครจะเล่นเป็นอะไร มาเฟีย
มาเฟีย
โอเค ไม่มีตำรวจครับ Something new that you can expect
Yeah.
in PolcaTheJourney นี่
Yeah, I'm new.
Yes. We love you and we miss you.
See you.
Take care. Please, please don't give up.
Please don't give up. Don't give up. What is the resolution for 2021?
Survive for PolcaTheJourney
Yeah.
2021.
Be healthy. What do you want in Christmas?
All I want for Christmas is you. He give up already.
Nope. Don't give up, everyone.
Mahal Kita and Malika Yang Bosco say Mahal Kita.
Mahal kita.
หนึ่งสองสามแตงโม
แตงโม
แตงโม
แตงโมแตงโม
แตงโม สูตรลดน้ำหนักนะครับก็คือ
การ fasting ครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมนะครับ
ยังไงบ้าง
ก็คือกิน 8 ชั่วโมง แล้วก็อด 16 ชั่วโมง
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องออกกำลังกายครับ ถ้าใครคิดวิธีออกกำลังกายไม่ได้ก็
มา dance กัน
มาเต้นกันนะครับใน PolcaTheJourney ครับ รู้จักกันมากี่ปีแล้ว
อะไร
เขาถามก็ตอบชัวร์อะไรทำไมเรา
ถามเหรอ5-6 ปีไง
My favorite one is Contact T3 now, and the newest one is Contact G2. What about you?
I like macro 135.
What's your magic word or sentence? Alohomora.
Wingardium Leviosa.
จะมี 10 Fight 10 บนเวทีไหม ไม่มีเวทีครับ แต่มีตอน
สวัสดีครับ
ครับผม
ก็จบแล้วนะครับกับการตอบคำถามของเรานะครับคิดว่าหลายๆคนคงได้รับความรู้แล้วก็สาระดีๆไปมากมายนะครับ
ใช่ครับพร้อมไป entrance กันเลยทีเดียว
ใช่
ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากมาเจอพวกเรานะครับ ก็วันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับ Polca The Journey เปิดขายบัตรอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
ครับผมไม่ใช่เจอแค่เราสองคนนะครับ
ก็
ยังมีป๊อต AJ แล้วก็ฟลุกอีกด้วยนะครับ
ใช่
ที่เป็นแขกรับเชิญของเราสำหรับแขกรับเชิญพิเศษเนี่ยจะมีไหมต้องรอติดตามดูนะครับ
ใช่ขึ้นกับพวกคุณครับ แล้วก็จะบอกว่าสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ
ใช่แล้วครับผมก็ย้ำอีกทีนะครับวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับ ขอปิดการไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี
การนั่ง
นั่งตอบคำถาม Q&A วันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
นั่งเล่น ๆ ไปเรื่อย ๆ ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับ
อย่าลืมนะครับทุกคนวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับ Polca The Journey นะครับ เปิดขายบัตรแล้วนะครับ
ครับผมก็ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ หรือว่าใครที่ยังตัดสินใจอยู่นะครับ ก็เตรียมตัวกันได้เลยนะครับในวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะครับ บางหน้า เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณนะครับ
ครับ เจอกันครับ
ไม่มีนิยามความรักของเราว่าเป็นแบบไหนคำอธิบายอะไรยังไงก็ไม่สำคัญ สิ่งที่ชัดเจนคือฉันและเธอ เรามีกันและกันเพียงแค่นั้นคำนิยามอะไรก็ไม่สำคัญ